บริเวณ ตั้งแต่แม่น้ำชีลุ่มน้ำชีลุ่มน้ำโขง มาถึงลุ่มน้ำมูล ทั้งหมดเนี่ย ต่อมามันถูกเรียกว่าชาวสยาม ศูนย์กลางมันจะอยู่บริเวณลุ่มน้ำโขงที่เวียงจันทร์กับลุ่มน้ำมูล ที่นครราชสีมา หลักฐานที่เราพบคือภาพสลักเสียมกุก อันนี้อันบนเป็นเป็นอะไรลายเส้น ที่ผมให้อาจารย์ คณะจิตรกรรม ช่วยคัดลอกมาให้นะครับนานหลายปีแล้ว อาจารย์คงศักดิ์กุลกลางดอน ตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนี่สิบปีมาแล้ว
อ๋อ
คัดลอกจากภาพข้างล่างเนี่ยภาพถ่ายภาพสลักเสียมกุกที่ปราสาทนครวัด อันล่างเนี่ยถ่ายมาจากสถานที่จริงนะครับมาจากปราสาทนครวัดระเบียงประวัติศาสตร์เขาพูดกันอย่างนั้น ทั้งหมดเนี่ยเป็นหลักฐานยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ ว่าชาวสยามมีตัวตนจริง และเป็นเครือญาติสนิทกษัตริย์เขมร เนื่องจากมีภาพสลักที่ปราสาท นครวัด เดิมทีท่านศาสตราจารย์ยอสเซเดอธิบายว่าเป็นกองทัพเฉลยจากสุโขทัย ว่าเขมรเกณฑ์ไปช่วยรบกระจาม แต่ มีคำคัดค้านศาสตราจารย์ยอสเซเดว่าสมัยนั้นสุโขทัยยังไม่เกิดเพราะไอ้ภาพสลักนี้มันมีพศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ
อืม
สุโขทัยมันมีเมื่อประมาณพศหนึ่งพันแปดร้อย เพราะนั้นมันห่างกันมากเพราะนั้นมันไม่ใช่สุโขทัย จิตรภูมิศักดิ์เคยบอกว่าเป็นสยามลุ่มแม่น้ำกกจังหวัดเชียงรายแต่หลักฐานไม่พบหลักฐานไม่สนับสนุนจิตรภูมิศักดิ์ อาจารย์ศรีศักดิ์ว่าอยู่ที่เวียงจันทร์ศูนย์กลางอยู่เวียงจันทร์ โกรเย่นักปราชญ์ฝรั่งเศสอีกคนหนึ่ง เสนอว่า เสียมกกเนี่ยน่าจะเป็นคนแถวลุ่มน้ำมูล เป็นพวกส่วย ลุ่มน้ำมูล แต่ทั้งหมดเนี่ยเมื่อประมวลกันแล้วเนี่ย เราพบว่าบริเวณลุ่มน้ำมูลเนี่ยมีศูนย์กลางใหญ่คือเมือง เมืองเสมาอยู่อำเภอสูงเนินปัจจุบัน เดิมทีมันคือเมืองชื่อในจาเรียกว่าศรีจนาสะมันมาตั้งแต่สมัยทวารวดี เราพบว่าเอกสารสมัยหลังเนี่ยพวกสยาม ชำนาญในการทอผ้าไหมและมีพรมแดนติดกับกัมพูชา สถานที่ทอผ้าไหมมากสุดเป็นแหล่งเก่าสุดก็คือบริเวณลุ่มน้ำมูลมีศูนย์กลางอยู่อำเภอปักธงชัย
อืม
หลักฐานอันนี้พบเมื่อสมัยรัชกาลที่ห้ากรมหมื่นพิชัยมหินทโรดมมาตรวจราชการ
อ๋อ
กรมหม่อนไหม
ผมมัน
มาตรวจราชการแถวปักธงชัยและแต่งเพลงลาวดวงเดือน มันหลักฐานชัดเจนแม้กระทั่งเอกสาร จีนเอกสาร ดั้งเดิมของไทยของเขมรก็ดี สมัยก่อนลุ่มน้ำมูลต้องส่งสวยไหมให้กับกษัตริย์เขมร
เพราะเขาทำอยู่แล้ว
มีหลักฐานอย่างนี้นะเพราะนั้นบริเวณลุ่มน้ำมูลน่ะเป็นแหล่งทอผ้าไหมเป็นแหล่งผลิตไหม
ทำ
ศูนย์กลางใหญ่มันจะอยู่ที่เมืองเสมา เมืองเสมาต่อมาก็คือเมืองราชของพ่อขุนผาเมือง และเป็นผู้ สถาปนามีส่วนสถาปนากรุงอโยธยา ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นหลักฐานผนวกกันหมด ภาพสลักเสียมกุกบนปราสาทนครวัด ที่ยอดเซเดบอกว่าเป็นสุโขทัยที่ฆ่าเขมรถูกเกณฑ์ไปรบ ความจริงแล้วเนี่ยภาพสลักทั้งหมดต้องต้องดูทั้งแพ็กเกจ ทั้งแพ็กเกจทั้งหมด ยาวมียี่สิบแปดภาพ มีจารึกบอกไว้ด้วยว่าภาพของใครเป็นรูปของใครอันเนี้ยเสียมกุกอันอื่นๆก็มีหมด อันอื่นๆอีกอีกยี่สิบเจ็ดภาพ เป็นญาติผู้ใหญ่ของกษัตริย์เขมร เป็นชื่อญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเป็นขี้ข้าได้ไงก็ต้องเป็นญาติผู้ใหญ่ด้วย
เออ
แต่อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ห่างๆนอกวัฒนธรรมเขมร เพราะว่านุ่งสโลง ไม่นุ่งขัดเขมรเพราะพวกนี้พวกสยามพูดภาษาไทยไตเป็นภาษากลาง และพวกนี้คือสืบทอดมา สถาปนากรุงอโยธยาและเรียกตนเองว่าคนไทยสยามลุ่มแม่น้ำมูลอ่ะมันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทย
โอ้
โดยตรงแท้ๆนอกจากภาพสลักชุดนี้แล้ว ขอย้ำ ให้ฝ่ายรัฐบาลกระทรวงวัฒนธรรม ทำความเข้าใจใหม่เรื่องหลักฐานนะฮะ ในหนังสืออุรังคธาตุ ตำนานพระธาตุพนม ซึ่งแต่งเมื่อประมาณร่วมสมัยกับอยุธยาตอนต้นเนี่ย ระบุว่าเจ้าเมืองสาเกต ปัจจุบันเรียกว่าเมืองร้อยเอ็ดน่ะ เป็นพี่น้องกับเจ้าเมืองอโยธยา และเจ้าเมืองสาเกตเนี่ย เคยลงไปอยู่ที่อโยธยา นี่อยู่ในหนังสืออุรังคธาตุตำนานพระธาตุพนม ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ แต่เป็นเบาะแส ให้รู้ว่าเขามีโครงสร้างอำนาจเป็นเครือญาติกันทางการแต่งงาน สองในพงศาวดารลาว บอกไว้ว่าเจ้าฟ้างุ้มเมื่อยึดได้เวียงจันทร์เนี่ย มีปัญหาเรื่องพรมแดน กับสมเด็จพระรามาธิบดีแห่งอยุธยา
อืม
มีการเจรจาความเมืองกัน เพื่อกำหนดเขตแดนว่าของใครอยู่ตรงไหน เขาบอกว่าเขาเป็นพี่น้องกันเพราะร่วมบรรพชนเดียวกันคือขุนบรม
อ่า
นี่อยู่ในพงศาวดารลาว แบ่งเขตกันที่แดนภูพญาพอ อยู่ประมาณ เขตจังหวัดแพร่ต่อเนื่องกับจังหวัดเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์และจนถึง อ่ะจังหวัดเลย ไอ้นี่เป็นการแบ่งเขตแดนไม่ใช่ไปลงแผนที่นะครับ เป็นการมองแบบไกลๆบอกแบบไกลๆนะครับ แล้วเราจะพบว่าปัจจุบันพระธาตุศรีสองรักอยู่ที่อำเภอด่านซ้ายเป็นที่บอกเขตแดนนั่นไม่ใช่วัดนะครับนั่นเป็น
อ่า จังหวัดเลย
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับบอกเขตแดนแค่นั้น อีกอันหนึ่ง ที่ประวัติศาสตร์ไทยไม่พูดถึงและคนที่สอนวรรณคดีไทยก็ไม่พูดถึง ขุนช้างขุนแผน ถือว่าเวียงจันทร์เนี่ยเป็นญาติกับอยุธยา กษัตริย์ล้านช้างเวียงจันทร์ถวายลูกสาวชื่อนางสร้อยทองให้พระพรภาษาอยุธยาแล้วเชียงใหม่ทิ้งตัวไปจึงทำให้เกิดศึกพลายงามตีเชียงใหม่ ตำนานพงศาวดารจารึก ในประเทศไทยที่พบในภาคกลางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจนถึงสุโขทัย สำนวนภาษาอีสานภาษาลาว ถ้ารู้ภาษาอีสานรู้ภาษาลาวอ่านจารึก
ได้
ปลื้มคล่อง ถ้ารู้ภาษากรุงเทพอ่านแล้วตะกุกตะกักไม่งงไม่รู้เพราะฉะนั้น เราต้องชำระประวัติศาสตร์ไทย คนไทยมาจากชาวสยาม
อืม
ชาวสยามดั้งเดิมที่เป็นรัฐมีศูนย์กลางอยู่อีสานบริเวณโขงชีมูล เก่าสุด ชาวอีสานที่โขงชีมูล เป็นแกนนำสถาปนาอโยธยาที่เรียกตนเองว่าคนไทย พูดภาษาไทยและเริ่มมีอักษรไทย
อืม
ทั้งหมดเนี่ย แนะนำให้รัฐบาลพิจารณา เพื่อให้รู้ว่าอีสานมีความสำคัญจริงๆและเพื่อที่จะเตือนสติว่า อย่า ผลีผามทำลายเมืองอโยธยา เพราะจะเป็นหลักฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยที่ใกล้เคียงความจริงที่สุด และสำคัญกว่ากรุงสุโขทัย ไม่ได้หมายความว่าสุโขทัยไม่สำคัญ สุโขทัยก็สำคัญแต่อโยธยาเป็นตัวแผ่ความเป็นไทยไปสู่สุโขทัยในสมัยหลังตรงนี้คือประวัติศาสตร์ไทยที่ใกล้ความจริงมากกว่าที่สอนสอนกันมา
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง